สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel nam is happy นะคะ ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย ช่วงนี้เนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเท่าไหร่เนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากมาทำวิดีโอแชร์ประสบการณ์รักษาสิวนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ สำหรับเราเนี่ยก็คือตอนนี้อายุ สามสิบห้า ปีนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นสิวเริ่มแรกเลยเนี่ยคือตั้งแต่ตอนมสามเนาะ ตอนนั้นก็น่าจะอายุประมาณสิบห้ามั้งไม่แน่ใจ ก็ตอนมสามนะคะ ลักษณะสิวที่เป็นเนี่ยก็คือว่าจะเป็นสิวอุดตันปริมาณเยอะมากนะคะ แล้วก็จะเน้นเยอะในช่วงหน้าผากนะคะ แล้วก็มีข้างแก้มตรงนี้เนาะ ซึ่งสิวอุดตันเนี่ยณตอนนั้นนะคะ ก็คือจะค่อนข้างพัฒนาเป็นสิวอักเสบปริมาณไม่น้อย <laughs> เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งลักษณะก็คือว่าเหมือนสิวเม็ดนึงขึ้นหรือ สองสาม เม็ดขึ้น รออีกสักพักนึงเนี่ย มันก็จะมีเม็ดอื่นๆขึ้นอีก เม็ดนั้นหายไป เม็ดนู้นก็ขึ้นมาใหม่ เป็นวัฏจักรเป็นวงจร เป็นระยะเวลานานมากนะคะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็เนื่องจากว่าสมัยนั้นก็ไม่ค่อยรู้ด้วยว่ามันควรจะรักษาสิวยังไงเนาะ ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี แล้วก็เอ่อคลินิกรักษาสิวก็ไม่ได้แบบมีเยอะแยะทั่วไปขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าสักประมาณมหกคุณพ่อก็ตัดสินใจว่าไม่ได้ละลูกฉันจะหน้าตาแบบนี้ไม่ได้ ก็เลยพาไปรักษาสิวที่คลินิกหนึ่งนะคะ ที่เป็นคุณหมอมาจากรามามาเปิดคลินิกเอง ไม่รู้ว่าตอนนี้จะยังอยู่หรือเปล่าเนาะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยสามารถรักษาสิวให้เราได้อย่างรวดเร็วมากๆเลย ก็คือณตอนนั้นสิวของเราเป็นสิวอุดตันที่พัฒนาเป็นสิวอักเสบใช่ไหมคะสิ่งที่คุณหมอให้ทำเลยก็คืออันดับแรกคุณหมอจับทำเลเซอร์สิวอุดตันเลย เป็นครั้งแรกที่รู้ว่ามีสิ่งนี้อยู่ในโลก แต่ถ้าเกิดใครเป็นสิวอุดตันนะคะ <laughs> แนะนำมากๆเลเซอร์สิวอุดตันเป็นการลงทุนที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่จะสามารถทำได้ในการรักษาสิวอุดตันเนาะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นแล้วด้วยละมั้ง อืม โอเค คือเลเซอร์สิวอุดตันเนี่ยสิ่งที่ประสบพบเจอเนี่ยก็คือว่าหลังจากคุณหมอทำเสร็จอะภายในระยะเวลาสามวันคือมันหายไปแบบเยอะมาก แล้วพอสิวอุดตันหายไปอะค่ะ คือสิวอักเสบมันก็แบบไม่ค่อยขึ้นมาใหม่แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็คือสิวอุดตันทั้งหลาย แล้วก็สิวอักเสบเนี่ยก็ค่อยๆทยอยลดลงจากหน้าเราไปนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณหมอให้เนี่ยก็คือว่าเอ่อทำเลเซอร์ก่อนเนาะ และหลังจากนั้นน่ะอีกประมาณสองอาทิตย์คุณหมอก็เริ่มให้กินยานะคะ ซึ่งณตอนนั้นยาที่ให้กินเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Roaccutane แล้วก็ยาแก้อักเสบอะไรสักอย่างหนึ่ง จำได้ว่า on dose Roaccutane เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสามเดือนมั้ง เพราะว่า เอ่อไปหาหมอตอนจบม หกใช่ไหมแล้วก็พอเข้ามหาลัยตอนปีหนึ่งอะระยะเวลาสามเดือนนั้นเข้ามหาลัยเราไม่มีสิวเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยทำไมถึงหน้าใสขนาดนี้อะไรเงี้ย ซึ่งหลังจากนั้นก็ เอ่อจะพูดยังไงอีกก็ไม่ได้ไปหาหมอคุณคนนั้นอีกเนาะแต่ว่าพอเข้ามหาลัยแล้วเนี่ยก็เริ่มแบบ เริ่มรู้ว่าเฮ้ยมันมีคลินิกหมอสิวในโลกนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เลยเอ่อไปหาหมอสิวบ้าง on off นะคะ เอ่อส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการพวกฉีดสิวกดสิวเพราะว่าอ๋อคุณหมอคนก่อนหน้านั้นก็ก็ช่วยฉีดสิวกดสิวด้วยเนาะแล้วก็เอ่อทายาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปหาเป็นประจำเพราะว่าก็ณตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นสิวหนักมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะก็คือจะมีแบบแค่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ไปหา on off เวลามีสิวแล้วก็ ก็ควบคุมได้ ทำทรีทเมนต์บ้างทำเลเซอร์หน้าใสอะไรงี้บ้าง ก็เป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆตลอดเนาะ จนกระทั่งจนกระทั่ง <laughs> ประมาณปลายปีสองพันสิบเจ็ดนะคะช่วงนั้นทุกคนไม่รู้จำได้หรือเปล่าเป็นช่วงที่เรา มาทำ YouTube เนาะ ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะช่วงนั้นเราลองผลิตภัณฑ์เยอะมากหรือเปล่าเพราะว่าจะมารีวิวเนาะก็คือประมาณปลายปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยเราก็เริ่มมีปัญหาสิวอย่างมากมาย <laughs> อีกรอบนะคะแต่ว่าสิวในครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมก็คือครั้งที่แล้วเราเป็นหน้าผากกับแก้มตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้ บริเวณครึ่งหน้าข้างบนอะเราไม่เป็นสิวเลยแม้แต่เม็ดเดียวหน้าใสมากแต่คางเละมากค่ะ <laughs> คางเละมากๆก็คือสิวขึ้นที่คาง เยอะมากนะคะโดยเฉพาะตรงสองจุดข้างๆเนี้ยค่ะคือ สมมติสองจุดข้างๆเนี้ยมันสามารถขึ้นได้ว่าข้างนี้เป็นสิวอักเสบห้าเม็ดแล้วก็ข้างนี้เป็นสิวอักเสบอีกห้าเม็ดอะไรเงี้ยแล้วก็กระจายเต็มคางประมาณสิบเม็ดอะไรเงี้ยซึ่งเนื่องจากพื้นที่มันเล็กมันก็จะแบบดูค่อนข้างโดดเด่นมากเนาะ ก็ลักษณะสิวนะคะก็คืออย่างที่บอกขึ้นตรงคางแต่ทุกเม็ดเนี่ยก็คือเป็นสิวอักเสบเม็ดใหญ่มากนะคะคือเราไม่ได้มีสิวอุดตันแล้วเนาะก็คือแบบถ้าดูด้วยตาเปล่าก็คือไม่มีสิวอุดตันทุกเม็ดที่ขึ้นมาเป็นสิวอักเสบหัวใหญ่ทั้งหมดนะคะซึ่งหัวใหญ่ขนาดไหนก็คือคิดว่า โดย average แล้วอ่ะน่าจะประมาณครึ่งเซนครึ่งเซนได้ประมาณนั้นเคยมีเม็ดใหญ่แบบเซนหนึ่งด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ขึ้นหนักๆก็คือบริเวณนี้เนาะ แล้วเราทำยังไงนะคะก็คือว่าเนื่องจากว่าช่วงนั้นน่ะเราก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในการไปหา คลินิกหมอสิวอยู่แล้วเนาะก็เลยก็เลยไปหาคลินิกหมอสิวอีกรอบนะคะซึ่ง ประสบการณ์การหาคลินิกหมอสิวเนี่ยก็ค่อนข้าง ยาวนานในระดับหนึ่งแล้วก็ไปหาสักหลายคลินิกมากๆนะคะ สิ่งที่ทำมีอะไรบ้างนะคะก็คือมีฉีดสิวกดสิวนะคะมีกินยาซึ่งยาส่วนใหญ่เนี่ยคือจะเป็นพวกยาแก้อักเสบนะคะแล้วก็มีตัวเพนิซิลลินเนาะแล้วก็มีเรื่องของการ อ๋อทำเลเซอร์ smooth beam นะคะแล้วก็มีทำอะไรอีกขอดู อ๋อแล้วก็คุณหมอก็ให้กินยาคุมด้วยคือคุณหมอทุกคนที่เราไปหาเนี่ยก็คือบอกว่าสิ่งนี้เรียกว่าสิวฮอร์โมนนะจ๊ะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเพราะว่า search เน็ตก็รู้ว่าแบบสิวตรงคางมันจะเป็นสิวฮอร์โมนเนาะแล้วคุณหมอก็บอกว่าเออทุกคนก็พูดคล้ายๆกันว่าสิวฮอร์โมนก็ต้องกินยาคุมนะจ๊ะถ้าเกิดอยากหายอะไรเงี้ยก็ให้ยาคุมมาซึ่งสำหรับเราอ่ะมันณตอนนั้นคือมันไม่ได้ผลนะคะแล้วก็คุณหมอก็เราก็ถามคุณหมอว่าเออเนี่ยเออคือเมื่อก่อนเคยเป็นและทำเลเซอร์สิวอุดตันแล้วก็กินโรแอคคิวแทนแล้วหายซึ่งคุณหมอทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้หนูไม่ได้มีสิวอุดตันนะจ๊ะเออเป็นสิวอักเสบดังนั้นเลเซอร์สิวอุดตันก็ไม่ได้ช่วยแล้วโรแอคคิวแทนเนี่ยคือเนื่องจากว่าเป็นสิวฮอร์โมนเนาะ เอ่อคุณหมอเขาเห็นว่าเรากินโรแอคคิวแทนมันก็ช่วยในช่วงที่เรากินแต่พอเรากินครบโดสเราเลิกกินเนี่ยฮอร์โมนเราก็จะ fluctuate อยู่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าคุณหมอคิดว่าไม่ช่วยอะไรเงี้ย ก็ เอ่อ ก็เป็นระยะเวลาแบบนี้ยาวนานนะคะปลายปี สองพันสิบเจ็ด ทั้งปี สองพันสิบแปด นะคะแล้วก็ เอ่อเกือบทั้งปี สองพันสิบเก้า นะคะช่วงนั้นเนี่ยคือเราเป็นคนเสพติดการฉีดสิวมากๆนะคะคือเราไปเจอคุณหมอคนหนึ่งซึ่งใจดีมากนะคะคือเป็นหนึ่งในคุณหมอที่ที่เราไปหามานั่นแหละแต่ว่าคุณหมอคนนี้เนี่ยมีความสามารถในการฉีดสิวและกดสิวมากๆแล้วก็ตั้งอกตั้งใจในการฉีดสิวกดสิวเรามากๆอะไรเงี้ย แล้วคุณหมอก็ฉีดสิวกดสิวดีจริงๆเป็นหนึ่งในหมอไม่กี่คนที่แบบว่าฉีดสิวกดสิวเราหายจริงๆอ่ะ แต่ anyway มันก็ลักษณะก็คือว่าฉีดสิวกดสิวไปปุ๊บอีกอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นมาใหม่ ฉีดอีกหายอีกอีกอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นมาใหม่หรืออย่างมากสุดได้สองอาทิตย์ก็ขึ้นมาใหม่คือฉีดสิวเป็นวัฏจักรวงจรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะซึ่งแบบมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันมันควบคุมไม่ได้มันมันมันยากเกินไปอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามควบคุมมาตลอด จนกระทั่งเอ่อเดือนสิงหา ปี สองพันสิบเก้า นะคะเราก็รู้สึกว่าแบบคือเราหมดกำลังใจ <laughs> ในการรักษาสิวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเราไม่สามารถ control ได้อีกต่อไปช่วงนั้นนี่คือแบบฉีดสิวกดสิวแทบทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยบางอาทิตย์คือแบบ ต้นอาทิตย์ฉีดไปอาทิตย์ก็กลับมาอีกแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไปโรงพยาบาลนะคะซึ่งสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ช่วยเราเนาะ จะไม่ขอเอ่ยชื่อโรงพยาบาลละกันเพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลเขาก็มีสถานการณ์มากมายเนาะเอาเป็นว่าในอนาคตเราถ้าเกิดทุกอย่างดีขึ้นเราค่อยมาคุยกันอีกครั้งก็คือเราไปโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ไป หาคุณหมอใน แผนกผิวหนังนะคะแล้วก็พอไปหาคุณหมอคุณหมอเห็นหน้าเราปุ๊บคุณหมอ ก็บอกเลยนะคะว่าหนูเป็นสิวฮอร์โมนนะจ๊ะเราก็คิดในใจว่า รู้แล้ว <laughs> แต่ว่าก็ไม่พูดอะไรก็บอกว่าใช่ค่ะ แล้วคุณหมอก็พูดอีกสี่สิ่งนะคะซึ่งทำให้เราณตอนนี้ control สิวได้มาประมาณ หกเดือนแล้วเออ สิ่งที่คุณหมอพูดที่เราอยากจะมาแชร์ในวันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะคุณหมอบอกว่าคุณน้องคะเลิกฉีดสิวกดสิวให้คุณหมอได้ไหมคะถ้าอยากให้คุณหมอรักษาขอให้หนูเลิกฉีดสิวนะตั้งแต่วันนี้เพราะคุณหมอบอกว่า เราฉีดสิวเยอะเกินไปนะคะแล้วก็คือถึงแม้ว่าการฉีดสิวก็เป็นการรักษา สิวอักเสบที่เออก็ช่วยมากๆในระดับหนึ่งและในบางเคสก็มีความจำเป็นแต่เนื่องจากว่าเราฉีดสิวจนเหมือนติดสิ่งเสพติดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุณหมอบอกว่ายาฉีดสิวอ่ะมันก็คือเหมือนเป็นสเตียรอยด์ อ่อนๆนะคะซึ่งมันก็จะช่วยให้สามารถรักษาการอักเสบได้อย่างรวดเร็วบวกกับการกดสิวออกไปโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันก็จะสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นแบบที่เรา experience มายาวนานนะคะแต่เผอิญว่าเนื่องจากว่าพอเราทำเยอะเกินไปแบบทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือน เออสเตียรอยด์อ่ะมันก็คือแค่ไปกดเชื้อสิวเอาไว้ชั่วคราวพอเวลาผ่านไปอ่ะสเตียรอยด์หมดฤทธิ์สิวมันก็ด่าหน้ามาอีกรอบนึงแล้วเราก็ไปฉีดสิวอีกรอบนึงกดลงไป แล้วพอหมดฤทธิ์สิวก็ขึ้นมาอีกเพราะว่าเราไม่ได้รักษาที่ต้นตอนะคะก็คือสิ่งนี้ข้อแรกก็คือคุณหมอบอกว่าหนูคะเลิกฉีดสิวนะตั้งแต่ตอนนี้เพื่อหมอนะคะ ข้อที่สองก็คือหมอบอกว่าให้หนูเปลี่ยนวิธีการกินอาหารค่ะเพราะว่าการกินอาหารเนี่ยมีผลต่อฮอร์โมนของหนูมากๆนะคะหนูเป็นสิวฮอร์โมนหนูต้องพยายามควบคุมฮอร์โมนจากอาหารด้วยซึ่งสิ่งที่คุณหมอบอกเนี่ยก็คือ ให้พยายามกินผักเยอะๆงดนมงดน้ำตาล นะคะ เราจะขอพูดแค่งดนมนะ <laughs> เพราะเราไม่ได้กินผักเยอะแล้วเราก็ไม่ได้ลดน้ำตาลด้วยแต่ว่าเราเอองดนมเพราะว่าจริงๆก็เป็นคนแพ้นมอยู่แล้ว และสิ่งที่เราค้นพบนะคะ แล้วก็จากการไป search หลังจากที่ค้นพบด้วยก็คือว่าสิวเราดีขึ้นมากๆนะคะหลังจากที่เรางดนมนะคะ เพราะจากการหาข้อมูลเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าคนที่เป็นสิวฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนก็คือจะค่อนข้าง fluctuate มากๆไม่ปกติซึ่งนมเนี่ยหลักๆแล้วอ่ะก็คือมาจากแม่วัวที่ท้องอยู่ถึงมีนมให้เรากินเนาะซึ่งพอแม่วัวแม่วัวท้องอะค่ะนมของแม่วัวก็มีอาจจะมีส่วนที่มีฮอร์โมนของแม่วัวแม่วัวลงมาด้วยซึ่งไม่ใช่ฮอร์โมนที่ฉีดเข้าไปแต่ว่าเป็นฮอร์โมนของแม่วัวท้องซึ่งพอฮอร์โมนนั้นเนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายเราอ่ะมันก็เลยทำให้ความ fluctuate ของฮอร์โมนเราเนี่ยยิ่งแย่ไปกว่าเดิมนะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็คือเป็นสิ่งที่หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะจริงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยคือบอกว่าเหมือนนมอ่ะมีสารอะไรบางอย่างที่ทำให้อินซูลินของเราสไปค์ขึ้นนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะนมมีน้ำตาลเยอะอะไรเงี้ย แล้วพออินซูลินสไปค์ขึ้นเนี่ย ก็ ทำให้หน้ามันแล้วก็รูขุมขนอุดตันก็เลยทำให้เกิดสิวอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่หาข้อมูลมา แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยก็คือ การงดนมเนี่ยทำให้สิวเราดีขึ้นมากๆนะคะ ข้อที่สามคุณหมอบอกอะไรนะคะ คือคุณหมอบอกว่าเออหนูต้องกินยาคุมนะคะ เพราะว่าสิวฮอร์โมนอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆช่วงแรกหนูก็ควรจะกินยาคุม ก็ เราก็คิดในใจว่ากินมาหลายอย่างแล้วจ้าอะไรอย่างงี้ไม่เห็นช่วยเลย แต่ก็พยายามเงียบๆไว้นะคะ เพราะว่าดูคุณหมอดูดูมีความมั่นใจอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่คุณหมอทำต่างออกไปจากคุณหมอคนอื่นๆที่เราให้กินยาคุมเนี่ยคือว่าคุณหมอส่งเราไปตรวจที่แผนกสูตินะคะ แล้วคุณหมอสูติเป็นคนจ่ายยาคุมให้เราไม่ใช่คุณหมอผิวหนัง ซึ่งพอคุณหมอสูติเห็นเราและตรวจร่างกายอะไรต่างๆนะคะ คุณหมอสูติก็ฟันธงว่าข้าพเจ้า <laughs> เป็นผู้หญิงที่มีฮอร์โมนเพศชายเยอะมากนะคะ ก็เลยก่อให้เกิดปัญหาสิวฮอร์โมนในปัจจุบันนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นมาตั้งนานแล้วหรือเพิ่งเป็น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือฮอร์โมนเพศชายเยอะ ดังนั้นเนี่ย ยาคุมที่คุณหมอให้เนี่ยก็คือจะเป็นยาคุมที่มีประสิทธิภาพการลดฮอร์โมนเพศชายนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือไดแอน บางคนอาจจะบอกว่าไดแอนนี่โอ๊ยน่ากลัวมากนะคะ เป็นยาคุมที่แรงมาก ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็คิดอย่างนั้นเนาะ แต่ว่าพอคุณหมอสูติแนะนำให้เรามาเนี่ยเราก็เลยกินนะคะ แล้วด้วยความที่เขาอาจจะตรวจร่างกายเรามาแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นไดแอนคือแทบจะไม่มีเอฟเฟกต์กับเราเลย เราไม่มีอาการคลื่นไส้เหมือนกับตอนกินยาคุมอื่นๆ ไม่ปวดหัว แล้วก็ สิวหาย แล้วก็ไม่อ้วนด้วยอะไรเงี้ย คือทุกอย่างมันแบบเหมือนเหมาะสมกับร่างกายเรามากเนาะ แล้วอีกอย่างที่คุณหมอบอกคืออะไรวะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งก็คือให้กินโปรไบโอติกค่ะ เพราะว่าคุณหมอคนนี้เป็นคนที่เชื่อเรื่องของเอ่อการรักษาจากภายในควบคู่ไปกับภายนอกเนาะ คุณหมอบอกว่าการที่สิวเราขึ้นรอบปากอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่าเราท้องผูกนะคะ ซึ่งก็จริงเราท้องผูกจริงๆนะคะ ก็คือคุณหมอก็บอกว่าให้เรากินโปรไบโอติกเพื่อช่วยในการขับถ่ายนะคะ ก็ก็ก็กินไปเนาะเอ่อคุณหมอให้ยามาด้วยนะคะ แต่ว่ายาที่คุณหมอให้เนี่ยคือในความรู้สึกของเราเนี่ยโคตรธรรมดามากนะคะ คุณหมอให้เบนแซกคินด้าเอ็มนะคะ แล้วก็แป้งน้ำสามอย่าง แล้วก็ให้ยาแก้อักเสบเราอันนึงก็คืออะม็อกซิลนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือเหมือนแบบเป็นยาแก้เชื้อราอะไรสักอย่างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยาทั้งสี่อย่างไม่รวมยาฆ่าเชื้อราเนาะ เป็นยาที่เรากินมาตลอดเป็นระยะเวลา นั้นมากอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราอ่ะไม่คิดว่าเออไม่เคยคิดว่ามันจะได้ผลอะไรเงี้ย แต่ว่าคือคือเพราะว่าตอนนั้นจุดนั้นคือไม่รู้ว่าทำไงก็เลยก็เลยทำตามคุณหมอไปทั้งสี่ step แล้วก็บวกกินยาอย่างที่บอกนะคะ ผลคือแท้ <laughs> ผลคือคุณหมอนัดทุกสองอาทิตย์ สองอาทิตย์แรกสิวเราดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากๆนะคะ ก็ลักษณะก็คือว่าสิวอักเสบที่ขึ้นมาค่ะ ก็ขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นหัว แล้วก็หลุด ออกไปในปริมาณหนึ่งนะคะ แล้วสิวใหม่ที่ขึ้นมา ก็เหมือนเหมือนไม่ไม่บวมเท่าเดิมนะนะคะ ก็คือถือว่าแบบสองสัปดาห์ที่ผ่านไปอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะทีเดียวประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือยังมีสิวอยู่แหละ แต่ว่าคือมันมันรู้สึกเหมือนแบบสิวใหม่ขึ้นช้าลง แล้วก็สิวเก่าหลุดออกไปก็ดูเหมือนแบบ ไม่ได้จะเตรียมปะทุขึ้นมาอีกเนาะ คุณหมอก็มาเจอเรา คุณหมอก็บอกว่า เออ โอเค เหมือนจะดีขึ้นและ ก็ขอให้ทำเหมือนเดิมต่อไป แล้วคุณหมอจะให้กินยากินอีกแค่สองอาทิตย์นะจ๊ะหนู เพราะว่าคุณหมออะคิดว่าถ้าเกิดกินเกินหนึ่งเดือนอะ เออหมอไม่แนะนำ เพราะว่ามันจะเหมือนฆ่าเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารทำให้ลองรันเนี่ยเราค่อนข้างจะ เอ่อ กระเพาะอาหารไม่แข็งแรงมันก็จะมีผลต่อต่อร่างกายแล้วก็ต่อสิวของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็กลับบ้านไปทำเหมือนเดิมอีกสองอาทิตย์นะคะ สองอาทิตย์คราวนี้เนี่ยดีขึ้นอีกประมาณสัก ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือสิวใหม่อ่ะ เริ่มไม่ขึ้นแล้ว และสิวเก่าอ่ะก็ก็เริ่มดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นก็มาหาคุณหมออีกนะคะ ครบสองอาทิตย์มาหาคุณหมออีกรอบ คุณหมอก็บอกว่า เออ ดีขึ้นแล้วแหละ คราวนี้คุณหมอขอให้ เอ่อ ขอตัด ขอตัดยากินเนาะ ให้ ให้ใช้แค่ยา ยาทาที่คุณหมอให้ แล้วก็ให้กินโปรไบโอติก แล้วก็ให้งดนมกินผักอะไรตามสไตล์ของคุณหมอเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็ให้ ให้กลับบ้านไปนะคะ นัดตัวอีกสองอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์นะคะ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากนะคะ คือ Amazing มาก คือ คือณจุดนั้นคืองงมากว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้คิดว่ารู้แล้วแหละ แต่จะมาอธิบายตอนนี้อาจจะยาวเกินไป ต้องมีวิดีโอต่อไปอะไรเงี้ย ก็คืออีกสองอาทิตย์เนี่ยก็คือสิวเราหายไป กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเหลือแค่สิวใหม่ที่ขึ้นมาก็เล็กมากๆ สิวเก่าก็แบบ แทบจะหายแล้วอะไรเงี้ย มาเจอหมอหมอก็บอกดีมากค่ะ ทำต่อไปนะคะ ไม่ให้อะไรใหม่เลย ก็คือหมอบอกว่าเออดีค่ะ ก็ทำต่อไปนะคะ ยาทาหมดยัง ถ้าหมดก็เอาไป ถ้าไม่หมดก็ ก็ ก็ใช้นะคะ เอ่อ อีกสองอาทิตย์ มา คราวนี้เป็นแปดอาทิตย์แล้วเนาะ สองเดือนที่เรารักษาสิว สองอาทิตย์ที่กลับมาเราแทบจะแบบหายดีทุกอย่างนะคะ ก็คือมีสิวขึ้นบ้าง แต่ว่าเป็นสิวที่แบบเม็ดเล็กๆ เล็กๆแบบ เออมีสิวแบบเล็กเม็ดเล็กๆที่มีหัวทั่วไปนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่าหมอคิดว่าหนูอ่ะน่าจะโอเคแล้วแหละคราวนี้ ถ้าเกิดแบบเมนเทนสิ่งที่หมอบอกไว้สี่ข้อ นะคะ แล้วก็พร้อมกับทายาอย่างเป็นประจำแต่ไม่มียากินแล้วเนี่ยหมอก็คิดว่าหนูอ่ะน่าจะโอเค ถ้าหนูอยากใสกว่านี้ก็คงต้องกิน Roaccutane แต่หมอไม่แนะนำให้กิน เพราะว่ากินไปอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยเยอะขนาดนั้น คือเพราะว่าหนูเป็นสิวฮอร์โมนอะไรเงี้ย คือมันจะช่วยทำให้ใสเลย แต่ว่าถ้าเกิดหนูไม่ need ขนาดนั้นอ่ะ ก็คือหมอคิดว่าเท่านี้ก็พอแล้ว ซึ่งเราก็เลยบอกหมอว่าค่ะ หนูก็คิดว่าแค่นี้หนูก็มีความสุขแล้ว <laughs> ประมาณนั้น ส่วน Roaccutane เนี่ยก็คือ เออถ้าเกิดตอนนี้มันแค่นี้หนูก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ เพราะว่า side effect มันเยอะอะไรเงี้ย ก็หลังจากนั้นก็เลิกลาจากคุณหมอไป คุณหมอก็บอกว่าเออเนี่ยไม่ต้องกลับมาตรวจแล้วนะ ก็ถ้ายาหมดก็กลับมาก็ได้ หรือไม่ก็ยาพวกนี้ก็ซื้อตามท้องตลาดได้ก็ไปซื้ออะไรเงี้ย ถ้ามีปัญหาก็ค่อยกลับมาอีก ไม่ได้นัดอีกแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งก็เราก็ไม่ได้กลับไปอีก ยกเว้นว่าไปซื้อแป้งน้ำ เพราะว่าแป้งน้ำหาหาซื้อยากเนาะ แต่ว่าแป้งน้ำหนึ่งขวดของคุณหมออ่ะใช้ได้ประมาณสองเดือน แล้วก็ราคาประมาณแบบร้อยหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย ก็ก็เลยแบบเออไม่ได้กลับมาไปบ่อย จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ เริ่มหาหมอสิงหา ตอนนี้สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาก็ประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงนะคะ คือสิวบนคางอ่ะค่อนข้าง control ได้มาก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 นะคะ แล้วก็สิวข้างบนตรงข้างบนส่วนบนอ่ะก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเหมือนเดิมเพราะไม่เคยขึ้นมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าตรงคางอ่ะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยก็คือเอ่อ สิวที่ขึ้นอ่ะ อาจจะมีบ้างนานๆที แต่ว่ามาเม็ดไม่ใหญ่มาไม่กี่เม็ด แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็หาย คือจะมาช่วงแบบ อาจจะมีประจำเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เอ่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเราเผลอไปทำอะไรที่ไม่ไม่อยู่ในสี่ข้อของคุณหมอเนาะ ยกตัวอย่างเช่น เราเผลอไปกินนมอะไรเงี้ย กินไอติมอะไรเงี้ย มันก็จะดาหน้าขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมนะคะ เออเวลาเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราอาจจะใช้เวลารักษาประมาณสองอาทิตย์ตาม step ของคุณหมอ ก็คือว่าเราอ่ะก็จะงดนมทันที เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปหาโปรไบโอติกมากินเพื่อฆ่าเชื้อใน เพื่อสร้างเสริมสร้างแบคทีเรียในท้องอีกรอบอะไรเงี้ย ประมาณสองอาทิตย์อ่ะก็จะดีขึ้น อืม แต่ว่าเราแบบไม่ใช่ไม่เป็นสิว completely เลยนะ คือถ้าแบบนั้นเราคิดว่าด้วยร่างกายของเรามันคงทำขนาดนั้นไม่ได้ แต่คือเราอ่ะไม่เป็นสิวเยอะแยะมากมายอีกต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็จะคิดว่าหน้าใสด้วยนะ <laughs> แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือบางทีมันก็มีขึ้นมาบ้าง แต่ว่ามันเป็นขึ้นในระดับที่ control ได้นะคะ ก็คือปล่อยให้มันหายเองใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะคะ แล้วพอหลังจากหายก็ทิ้งระยะเป็นระยะระยะเวลานานก่อนจะขึ้นได้ก่อนจะขึ้นอีกครั้งเนาะ ค่าใช้จ่ายในการรักษานะคะ ครั้งแรกไปหาหมอรู้สึกเสียไป สองพัน นะคะ ส่วนครั้งหลังๆไม่มียาแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บ้าง หนึ่งพันห้าร้อย บ้างอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าไปหาโรงพยาบาลมันแพงกว่าไปหาคลินิกเนาะ เพราะว่าแค่ค่าหมอก็ ห้าหกร้อย แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไปหาแค่สี่ สี่ครั้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็ให้เรามารักษาเองที่บ้าน โดยซื้อยาเนี่ยเฉลี่ยแล้วแบบเดือนละไม่เกินสอง สองสามร้อยบาทอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยข้อที่หนึ่งมันคุ้มค่ามาก แล้วข้อที่สองก็คือสิ่งที่คุณหมอบอกมัน beyond กว่า ยาที่คุณหมอให้อ่ะ มันคือการแบบบอกให้เราเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองนะคะ แล้วคุณหมอก็แนะนำให้เรากินยาคุมที่เหมาะสมกับเรา ซึ่งด้วยเนื่องจากแต่งงานแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็ดูเป็นอะไรที่แบบช่วยเรามากๆเลยนะคะ ก็จบแล้วนะคะ ประสบการณ์เราไม่รู้ยาวขนาดไหน มีความรู้สึกว่ายาวมากนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ช่วยกรุณา <laughs> กดไลค์หรือ subscribe ให้ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ แต่ถ้าไม่ชอบก็บอกได้นะคะ ว่าไม่ชอบเรื่องอะไรจะจะพยายามพัฒนาปรับปรุงตัวนะคะ โอกาสหน้าก็อยากจะมาคุยเรื่องวิธีการหรือทิปส์อะไรที่เราใช้ในการรักษาสิว ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวมาทำวิดีโอต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ